ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนและอเมริกากับรัสเซียนั้นในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงเคยชินกับคำว่า NATO ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือว่าอเมริกาอันธพาลใหญ่ของโลกกำลังคิดที่จะสร้าง NATO ภาค 2 ขึ้นมาจากแนวร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในรายการคุยทุกเรื่องสนธิผมกล่าวถึงเรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกย้ำเตือนเสมอท่านผู้ชมครับว่าให้เราดำเนินนโยบายต่างประเทศในเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุดเพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ที่อเมริกาสร้างขึ้นมาเพื่อปิดล้อมจีนโดยเฉพาะทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาให้สร้างแรงกดดันในหลายมิติเศรษฐกิจสังคมการค้าการเงินรวมถึงการเมืองการทหารท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้สงครามเขาใช้สงครามลูกผสม Hybrid Warfare คือไม่ได้จำกัดเพียงแค่การรบโดยอย่างเดียวแต่อาจจะแฝงมาในรูปแบบของผู้อพยพสงครามไซเบอร์สงครามการค้าสงครามการเงินโดยใช้ NGO เป็นหัวหอกนำหน้า เหมือนอย่างที่ใช้ในยุโรปกับยูเครนหรือกลุ่ม NGO หลาย NGO ที่อเมริกาและ CIA อยู่เบื้องหลังในประเทศไทยภายใต้ร่มธงใหญ่ของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกอเมริกาอ้างว่าเพื่อภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างพยายามสร้างกลุ่มย่อยขึ้นมาแล้วกวาด พันธมิตรต่างๆเข้ามาผมจะยกตัวอย่าง2กลุ่มให้ฟังกลุ่มแรกคือกลุ่มควอด ควอดคือความร่วมมือด้านความมั่นคง4ฝ่ายประกอบด้วยอเมริกาซึ่งอยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกด้านหนึ่งญี่ปุ่นซึ่งเป็นสุนัขรับใช้ของอเมริกามาตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ที่แพ้สงครามมาญี่ปุ่นก็คือหมาชิวาว่าตัวหนึ่งที่จะเห่าตามที่เจ้านายสั่งให้เห่าเพราะฉะนั้นนโยบายอะไรของอเมริกาแล้วเนี่ยก็จะส่งหมาตัวนี้ไปเห่าให้ทุกคนได้ยินก่อนออสเตรเลียนะออสเตรเลียซึ่งอยู่หลุดโลกออกไปเลยก็ยังเสือกเข้ามาในเรื่องนี้ก็เพราะว่าตัวเองเป็นชาวแองโกลแซกซันพูดภาษาอังกฤษเหมือนอเมริกาแล้วก็ที่สุดท้ายคืออินเดียกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มออกัส AUKUS A คืออเมริกา A คือออสเตรเลีย UK คือสหราชอาณาจักรอังกฤษ US ก็คืออเมริกาออกัสเป็นกลุ่มความมั่นคงย่อยที่ประกอบด้วยออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและอเมริกาเมื่อเราดูกลุ่มควอดและกลุ่มออกัสแล้วเราเห็นได้ชัดนี่คือแผนที่การปิดล้อมจีนโดยกำลังทหารของกลุ่มออกัสออกัสก็คืออเมริกา นะฮะออสเตรเลียอังกฤษในส่วนรายละเอียดของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกาที่มีการยืนยันโดยเอกสารทำเนียบขาวของกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการกลาโหมสหรัฐแบ่งพันธมิตรออกเป็น4กลุ่ม กลุ่มที่มีความสำคัญมากที่สุดกลุ่มแรกคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียฟิลิปปินส์และประเทศไทย เพราะอะไร ญี่ปุ่นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยตั้งแต่แพ้สงครามโลกครั้งที่2แล้วก็กลายเป็นสุนัขรับใช้ของอเมริกาทุกเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามความขัดแย้งในโลกนี้พออเมริกาบอกญี่ปุ่นออกหน้าแทนก็จะออกหน้าแทนทันทีเกาหลีใต้แน่นอนที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าเกาหลีใต้นั้นเพิ่งจะเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาและเป็นประธานาธิบดีคนที่ต่อต้านจีนเพราะฉะนั้นแล้วเกาหลีใต้จากวันนี้เป็นต้นไปจะมีบทบาทในกลุ่มในการสร้างการต่อต้านกับจีนแต่เกาหลีใต้ ก็แพ้ทางเกาหลีเหนือเพราะเกาหลีเหนือ นั้นอยู่เหนือเกาหลีใต้และพร้อมจะถล่มเกาหลีใต้ได้ทุกเมื่อซึ่งเกาหลีใต้ก็ไม่กล้าในเรื่องนี้ออสเตรเลียนี่แน่นอนที่สุดออสเตรเลียคือแกงการูที่อเมริกาเลี้ยงเอาไว้ส่วนฟิลิปปินส์นั้นเคยเป็นประเทศราชเคยเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาและอเมริกาเคยมีฐานทัพเรือที่อ่าวซูบิกอยู่ที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์จะยังไงก็ตามในที่สุดก็เล่นตามเกมอเมริกาที่เล่นและที่น่าสังเกตว่าประเทศไทยเสือกเข้ามาได้ยังไงในเชิงปฏิบัติการหลักๆแล้วกลุ่มควอดที่ผมบอกว่ามีอเมริกา มีญี่ปุ่นมีออสเตรเลียและอินเดียในเชิงปฏิบัติการหลักแล้วควอดต้องการให้อินเดียออกหน้าเพราะออสเตรเลียไกลเกินไปอเมริกาถนัดการอยู่เบื้องหลังและปั่นให้ทุกคนเล่นตามเกมที่ตัวเองต้องการอังกฤษก็พวกเฮาเลียนพวกนักล่าอาณานิคมเก่าก็เหลืออินเดียเท่านั้นเองที่ยังมีพื้นแผ่นดินอยู่ที่ต้องการให้อินเดียออกหน้าเพราะว่าอยู่ติดกับจีนทางตะวันตกเฉียงใต้มากที่สุดส่วนญี่ปุ่นนั้นอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือแต่อินเดียแม้กระทั่งจะเป็นคู่อริเก่าของจีนแต่คนอินเดียไม่โง่เหมือนคนไทยและผู้นำไทยไม่ยอมออกหน้าชนมิหนำซ้ำยังถอยในหลายๆกรณีอย่างเช่นกรณีของการประณามรัสเซียของสหประชาชาติอินเดียเล่นเกมฉลาดกว่าคนไทยเยอะอินเดียงดออกเสียงและอินเดียก็ทำมาค้าขายกับรัสเซียต่อไปเหมือนเดิมในการเดินหมากกวาดต้อนพันธมิตรเข้าไปแนวร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกายังดำเนินการต่อเนื่องไปล่าสุดการเรียกประชุมกลุ่มอาเซียนที่กรุงวอชิงตันดีซีในวันที่ 28-29 มีนาคมที่จะถึงนี้ข่าวนี้เนี่ยถ้าอ่านนัยยะแล้วจะพบว่ามีนัยยะหลายอย่างและมีความสำคัญยิ่งถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อผมจะวิเคราะห์ข่าวชิ้นนี้เป็นชิ้นๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกรณีไบเดนเรียกประชุมอาเซียน summit ที่กรุงวอชิงตันดีซีปลายมีนาคมนี้กลุ่มผู้นำอาเซียน10ชาติในทวีปซึ่งห่างจากอเมริกาไกลเป็นหมื่นกิโลเมตรทำไมต้องไปถึงกรุงวอชิงตันดีซีนัยยะคือการประกาศเช่นนี้เหมือนผู้นำอเมริกาเรียกผู้นำชาติอาเซียนไปรายงานตัวไปสั่งงานไปเป่ากระหม่อมให้เดินตามแนวทางที่วางเอาไว้เหมือนที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่าอเมริกามาเสือกอะไรกับภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงควรไปยุ่งกับลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีมากกว่าปรากฏในกลุ่ม ผู้นำประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียนมีนายดอนปรมัตถ์วินัยและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นที่ดีด้ามากอยากไปอเมริกาจนตัวสั่นงันงกอเมริกาอ้างว่าการประชุมครั้งนี้เป็นความพยายามสหรัฐในการกระชับความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีความสำคัญต่อความพยายามที่จะต่อต้านอำนาจที่กำลังเจริญเติบโตของจีนนั่นคือการขยับขยายพันธมิตรต้านจีนให้เพิ่มมากขึ้นจากที่สร้างควอดออกัสตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเองที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งเผอิญเป็นประธานอาเซียนในงวดนี้ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนายดอนปรมัตถ์วินัยกระดีกระดาประกาศว่าพลเอกประยุทธ์ จะไปประชุมที่วอชิงตันดีซีทำตัวเหมือนหมาชิวาว่าอีกตัวหนึ่งเจ้านายเรียกให้วิ่งมาหาก็จะวิ่งมาหาทันทีเลยปรากฏว่านายฮุนเซนในฐานะประธานอาเซียนปีนี้ให้สัมภาษณ์มาชัดเจนว่าผู้นำอาเซียนไม่ว่างที่จะไปประชุมด้วยแต่ผมคิดว่าจะมีหลายประเทศที่ไม่ไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูนัยยะอันนี้จะเห็นว่าแนวรบทั้งสองแห่งยุโรปและเอเชียอเมริกากำลังกำหนดอยู่อเมริกาเปิดแนวรบทางยุโรปสงครามยูเครนโดยใช้ยูเครนเป็นเบี้ย และในอินโดแปซิฟิกซึ่งไม่แน่ชัดหมายถึงพม่าหรือไต้หวันหรือที่ใดกันแน่และประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยและประเทศบางประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์ก็กระทำตัวเป็นหมาชิวาว่าที่ซื่อสัตย์กับอเมริกาเฮ้ยเห่าหน่อย ประเทศไทยเป็นประเทศที่โคตรจะไม่มีศักดิ์ศรีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เป็นตัวของตัวเองนายดอนปรมัตถ์วินัยมีที่ปรึกษาชื่อนางพรพิมลกาญจนลักษณ์ชื่อเล่นชื่อพอลีน ผมเคยพูดในเรื่องนี้มาแล้วท่านผู้ชมที่เคยติดตามมาพอลีนนี่เป็นคนที่สนิทสนมกับ CIA ของอเมริกามากถึงกับมีข้อกล่าวหาว่าเธอคือตัวแทน CIA นั่งเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนายดอนปรมัตถ์วินัยข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมไม่รู้แต่การที่พรพิมลหรือชื่อเล่นชื่อพอลีนกาญจนลักษณ์ได้มีสิทธิ์เข้าไปนั่งประชุมในครม.ร่วมกับนายดอนด้วยนี่แสดงว่าทางตะวันตกรู้เรื่องในประเทศไทยอย่างลึกซึ้งจนผมไม่รู้ว่าใครนี่แน่นอนที่ทรยศขายชาติกันแน่พลเอกประยุทธ์อยากจะโปรโมตตัวเองหวังจะให้ตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในงาน จัดประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกท่านผู้ชมครับเรื่องนี้จีนเขารู้ทันในหวังอี้ออกมาเตือนว่าอย่าสร้างนาโต้ภาค 2 ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการเดินหมากครั้งนี้ของนายโจไบเดนค่อนข้างจะตื้นเขินไม่ใช่เรื่องที่แยบคายหรือสลับซับซ้อนเพราะเป้าหมายชัดเจนคือจีนซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการประชุมที่สำคัญ คือการประชุม2สภาปี 2565 ที่กรุงปักกิ่งนายหวังอี้ออกมาเตือน เมื่อวันที่ 7 มีนาคมวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคือการสร้างองค์กรที่เหมือนกับนาโตหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือขึ้นมาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการกระทำที่ดื้อรั้นดังกล่าวเป็นการสวนกระแสความต้องการของภูมิภาคนี้ที่ต้องการสันติภาพการพัฒนาความร่วมมือที่ทุกฝ่ายประสบผลสำเร็จร่วมกันและความพยายามดังกล่าวของอเมริกาจะล้มเหลวรัฐมนตรีต่างประเทศจีนในหวังอี้ยังยืนยันว่าการใช้ยุทธศาสตร์ดังกล่าวของอเมริกาจะไม่ผลักให้ไต้หวันตกอยู่ในสถานภาพของยูเครนและอเมริกาจะได้รับผลกระทบที่ทนทานไม่ไหวในที่สุดแล้วไต้หวันก็ต้องกลับเข้ามาสู่อ้อมกอดของจีนเช่นเดิมหลักคิดของชาวตะวันตกนักล่าอาณานิคม ชนชาติที่ชั่วช้าและชั่วร้ายที่สุดในโลกนี้บรรพบุรุษของพวกเขายึดถือปฏิบัติมาถึงรุ่นปัจจุบันคือ ถ้าได้ครองอาหารก็คือครองประเทศครองพลังงานคือครองทวีปครองระบบการเงินก็คือครองโลกพวกนี้ถึงสร้างระบบชำระเงินเคลียริ่งระหว่างประเทศที่ผมเล่าให้ฟังไงเป็นเปโตรดอลลาร์ยูโรสวิฟต์ระบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ด <coughs> เชื่อมโยงหลายสถาบันการเงินหลายพันแห่งทั่วโลกบีบบังคับให้ทุกชาติต้องใช้อันนี้การเงินของรัฐบาลเอกชนของทุกประเทศทั่วโลกเหมือนแม่น้ำทุกสายไหลไปรวมที่มหาสมุทรเงินไว้ที่บรรดาธนาคารเครือข่ายต่างๆแล้วรวมไว้ที่ชาติตะวันตกเหล่านี้ ในแต่ละวันจะมีการซื้อขายสินค้ากันบรรดาธนาคารชาติตะวันตกจึงมีเงินผ่านระบบ SWIFT Visa Mastercard มากมายมหาศาลสุดพรรณนารัฐบาลใดไม่ทำตามคำสั่งดื้อเงินรัฐบาลนั้นในธนาคารจะถูกอเมริกาอังกฤษยึดเงินฝากรัฐบาลเข้ากระเป๋าดื้อๆเช่นเงินของรัฐบาลอิรักลิเบียอัฟกานิสถานพม่ารัสเซียท่านผู้ชมครับและก็ไม่ยอมคืนให้การที่ประเทศใดซื้อขายสินค้ากันโดยตรงไม่ผ่านระบบ SWIFT ประเทศนั้นจะโดนคว่ำบาตรอ้างว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยอเมริกาก็จะรุมยำและพวกพรรคพวกชาติตะวันตกก็จะรุมยำเช่นกรณีจีนเคยซื้อน้ำมันจากอิรักโดยจ่ายเป็นทองคำ ไม่ใช้ดอลลาร์ซัดดัมฮุสเซนในอิรักก็เลยโดนรุมยำจากสงครามและโค่นล้มท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้ไปทั่วโลกนับครั้งไม่ถ้วนเพราะการซื้อขายระหว่างประเทศโดยไม่ใช้สกุลเงินสกุลชาติตะวันตกทำให้สั่งการครอบงำต่างๆไม่ได้เหมือนเดิมแต่พอจีนเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ขึ้นมาและค้าขายทั่วโลกจีนก็เลยสร้างระบบชำระเงินขึ้นมาคือ CIPS CIPS บัตรเครดิตของจีน Union Pay ตอนนี้บัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดไม่ใช้ในรัสเซียรัสเซียหันมาใช้บัตรเครดิตของจีนและคือ Union Pay เพื่อดันใช้เงินสกุลหยวนในการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศทำให้ชาติตะวันตกเสียผลประโยชน์มากจีนก็เลยทำสงครามการค้าผสานกับการก่อกวนจีนมาตลอดม็อบเผาบ้านเผาเมืองที่ฮ่องกงยุแยงไต้หวันแยกเอกราชเมื่อเงินรูเบิลรัสเซียพังงาดขึ้นมาอีกเป็นเสี้ยนหนามใหม่ขึ้นมาอีกอเมริกาชาติตะวันตกก็หาเหตุยั่วยุให้เกิดวิกฤตการณ์ทางยูเครนสงครามกับรัสเซียเพื่อ sanction แบบแบนรัสเซียออกจากระบบการชำระเงิน SWIFT วีซ่ามาสเตอร์การ์ดซึ่งรัสเซียทราบอยู่แล้วก็เลยตกลงกับจีนและอินเดียหันไปใช้ระบบเงินชำระเงินระบบ CIPS ของจีนและบัตรเครดิต Union Pay และใช้เงินรูปีของอินเดียเงินหยวนและเงินรูเบิลทำให้ชาติตะวันตกโกรธเคืองอย่างมากล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนขู่จะคว่ำบาตรอินเดียอเมริกามียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก 2565 ที่คล้ายนาโต้ภาค 2 ครั้งนี้จึงมุ่งเป้ามาที่กลุ่มอาเซียนใช้เป็นเครื่องมือต่อต้านอำนาจสกุลหยวนของจีนที่กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วหาเหตุใช้ไต้หวันก่อสงครามกับจีนตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมอยากให้ตั้งใจฟังทางการจีนแถลงเตือนสหรัฐว่าความพยายามใดๆที่จะดึงอาเซียนไปสร้างกลุ่มนาโต้ภาค 2 จะถูกจีนขัดขวางทุกวิถีทางเพราะดินแดนย่านนี้เป็นความหวังสำหรับการร่วมมือและการพัฒนาไม่ใช่กระดานหมากรุกสำหรับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์สหรัฐคิดจะครอบงำทางการเมืองแบบกลุ่มในภูมิภาคบ่อนทำลายการเมืองและเศรษฐกิจของอาเซียนที่มีอยู่แล้วท่านผู้ชมพอเห็นภาพหรือยังประเทศไทยอยู่อย่างสงบทำไมเราต้องไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างจีนและอเมริกาถ้าอเมริกาจะขัดแย้งกับจีนอเมริกาก็ควรจะชนจีนโดยตรง อเมริกาถ้าไม่พอใจเรื่องไต้หวันต้องการปกป้องไต้หวันอเมริกาบอกไปสิ ว่าถ้าจีนบุกเข้าไต้หวันเมื่อไหร่อเมริกาจะส่งทหารไปปกป้องไต้หวัน ท่านผู้ชมครับมันไม่กล้าพูดเพราะมันใช้สันดานเหี้ยๆของมันกับที่มันใช้กับยูเครนใช้ยูเครนและไต้หวันเป็นหมากอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็นั่งตีกินกันและประเทศไทยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเสือกอะไรด้วยไปเป็นสมาชิกของกลุ่มอินโดแปซิฟิกที่โจไบเดนประกาศออกมามีฟิลิปปินส์มีญี่ปุ่นมีประเทศไทยมีอเมริกาอินเดียเขายังไม่ยุ่งเลยอินเดียขนาดอยู่ในควอดยังถอยออกมาเลยคุณประยุทธ์คุณกำลังเอาประเทศไทยทั้งประเทศคุณไปออกแถลงการความมั่นคงเสริมความมั่นคงระหว่างอเมริกากับไทยนั่นก็คือว่าก้าวเข้าไปสู่การเป็นศัตรูกับจีนเพราะคุณก็รู้ว่าอเมริกาสร้างแถลงการอันนี้ขึ้นมาสร้างกลุ่มอินโดแปซิฟิกขึ้นมาที่คุณจะไปประชุมที่วอชิงตันดีซีแล้วคุณคิดว่าคุณเท่ชิบหายเลยเนี่ยไม่ใช่คุณคือหมาชิวาว่าตัวหนึ่งของไบเดนอเมริกาใช้อินเดียใช่เป็นฐานอินเดียปฏิเสธถอนตัวไปแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อเมริกาเลยใช้คุณเนี่ยประเทศไทยท่านผู้บัญชาการทหารบกทหารทุกคนคิดตามผมหน่อยสิเรามีอะไรกับจีนต้องไปทะเลาะเขาผมเล่าประวัติศาสตร์วันนี้ให้ฟังเขามีแต่ช่วยเรามาตลอดเราเป็นคนที่เนรคุณแล้วเรายังเข้าไปร่วมกับศัตรูที่ต้องการจะคานเขาเอาไว้เขาเคยมายึดดินแดนอะไรเราไหมเขาเคยส่ง NGO แบบที่อเมริกาโดย CIA อยู่เบื้องหลังเข้ามาทั้งรัสเซียทั้งจีนให้ความเคารพสถาบันกษัตริย์เราอย่างสูงส่งอเมริกาแม่งมีแต่ทำลายคุณประยุทธ์นโยบายของคุณเนี่ยมันตรงกับนโยบายของทักษิณชินวัตรและพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยสรุปแล้วคุณทักษิณชินวัตรพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ในครอกเดียวกันหมดเลยเหรอผมถามทหารทุกคนว่าเมื่อคุณเป็นทหารแล้ววันนี้คุณมีหน้าที่ปกป้องประเทศใช่ไหม แต่คุณไม่มีหน้าที่ไปเป็นหัวหมูทะลวงฟันให้กับความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาถ้ามันแน่จริงก็ให้มันชนกับจีนสิมันก็ไม่กล้าชนเหมือนกับที่มันไม่กล้าชนกับรัสเซียที่ยูเครน แล้วมันจะเอาคุณเป็นหนังหน้าไฟเลิกทำตัวเป็นหมาชิวาว่ามันเรียกไปที่ประชุม ที่อเมริกาก็วิ่งกันกระโดดโลดเต้นกันโอ้ยดีอกดีใจดอนปรมัตถ์วินัยดีใจมากเท่คุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้คุณประยุทธ์คุณรู้หรือเปล่าวันนี้ว่าอเมริกากับนาโต้เป็นตัวตลกของโลกไปแล้วคุณรวมตัวกันคุณยังเอารัสเซียไม่ลงเลยนับภาษาอะไรนะคุณจะชนกับจีนผมถามคำเดียวรัสเซียจีนเคยทำอะไรคุณบ้างไหมประเทศไทยมีแต่เทิดทูนพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ของเราไม่มีผมเล่าตั้งแต่ต้นแล้วพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์คุณยึดอำนาจมาเมื่อ 2557 มีรัสเซียกับจีนออกแถลงการร่วมกันรับรองประเทศคุณแล้ววันนี้คุณทำตัวเป็นหมาชิวาว่าวิ่งเข้าไปเลียก้นของโจไบเดนคุณอายมั้งหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์คุณอายมั้งหรือเปล่าวันนี้ผมพูดด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดคุณกำลังชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านโจไบเดนมันประกาศว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกของอินโดแปซิฟิกมีฟิลิปปินส์เข้าไปด้วยคุณเงียบสนิทแสดงว่าคุณยอมรับใช่ไหมคุณยอมรับใช่ไหมว่าคุณกำลังจะเป็นหนังหน้าไฟให้กับอเมริกาในการต่อต้านจีนแล้วคุณอย่านึกว่าจีนเขาไม่รู้เรื่องนะผมจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมเล่าเป็นข้อมูลให้คุณประยุทธ์ฟังลาวเขาให้พื้นที่ 3,100 ไร่ทางเหนือของลาวให้รัสเซียตั้งฐานทัพอากาศในลาวกัมพูชายกเมืองท่าสีนุวิลให้เป็นเมืองท่าเรือของจีนกองทัพเรือจีนโดยจีนกำลังขุดลอกทะเลตรงเมืองท่าสีนุวิลให้เรือทุกเครื่องบินเข้าไปได้ตลอดจนเรือน้ำเข้าไปได้พม่ายกท่าเรือที่ยักษ์ไข่ให้จีนตั้งกองกำลังอยู่ที่นั่นคุณประยุทธ์คุณดูภาพสินี่คือหมากล้อมจีนเขาล้อมคุณเอาไว้ แล้วล่าสุดผมจะบอกข้อมูลรับให้คุณส่วนหนึ่งกัมพูชากับอิหร่านจับมือกันละกัมพูชาฮุนเซนใช้อิหร่านมาพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนที่มีแหล่งน้ำมันอยู่ในอ่าวไทยอิหร่านกลายเป็นหุ้นส่วนของกัมพูชาและอิหร่านในวงการภายในแจ้งว่าจะส่งกองทัพเรือมาปกป้องผลประโยชน์ของอิหร่านตรงนี้ผมเคยมีข้อมูลหลายข้อมูลออกมาสมัยก่อนผมเป็นคนแรกที่เปิดว่าอเมริกาสร้างกงสุลที่เชียงใหม่ด้วยเงินประมาณหมื่นล้านบาทกงสุลเฮียอะไรแม่งแพงขนาดนั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในกงสุลนั้นมีอุปกรณ์ในการดักฟังทุกอย่างผมเป็นคนเปิดคนแรกว่าอเมริกาส่งทหารอาทิตย์ที่แล้วเรนเจอร์ไปฝึกฝ่ายกบฏที่ต่อต้านรัฐบาลพม่าผมพูดมาตลอดว่าเราไปเสือกอะไรกับเขาเราดูแลพวกเราดีๆไม่ดีกว่าเลยอเมริกากับจีนถ้าไม่ถูกกันให้มันเปิดหน้าชกกันสิถ้าอเมริกาแน่จริงอ่ะอย่าทำตัวเป็นอีแอบอเมริกาวันนี้กำลังใช้ไทยโดยใช้ความหลงตัวเองของพลเอกประยุทธ์มาเป็นด่านหน้ามาเป็นหัวหมูทะลวงฟัน มาเป็นหมาชิวาว่าไปเที่ยวเห่าอันโน้นเห่านี้แล้วคุณพลเอกประยุทธ์คุณไม่รู้หรือว่าจีนเขาสมเพชคุณขนาดไหนเขานึกถึงอดีตที่เขาเคยช่วยคุณมาหลายเรื่องซื้อข้าวเน่าคุณล้านตันซื้อข้าวดีอีกล้านตันซื้อยางอีก200,000 ตันถ้าคุณไม่อายผมอายแทน ผมอายแทนผมอายโคตรอายเลยแม้กระทั่งการที่ลงมติประนามรัสเซียผมพูดไปแล้วในดอนคุณสามารถที่งดออกเสียงแต่คุณก็ไม่เพราะคุณมีตัวแทน CIA นั่งอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศคุณดูนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสินายกรัฐมนตรีปากีสถานสิเขาประกาศชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ลูกน้องของอเมริกาเขามีอำนาจเขามีสิทธิของเขาไม่ต้องมากดดันพลเอกประยุทธ์ครับผู้บัญชาการทหารบกครับทหารทุกคนครับพร้อมแล้วยังที่จะเป็นศัตรูกับจีนจากการดำเนินการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเพื่อต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อไปด้วยการสนับสนุนของอเมริกาและมาเป็นประธานเอเปกและวันที่มีการประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนในปีนี้ถ้าสีจิ้นผิงมาเมืองไทยประชุมปูตินมาประชุมพลเอกประยุทธ์คุณมองตาเขาได้สนิทไหมก็คุณไปร่วมกับอเมริกาต้านเขาไง สีจิ้นผิงแล้วคุณเอาประเทศไทยมาประนามตามมติสหประชาชาติกับรัสเซียหรือว่าคุณมีทางเดียวคือจูบแก้มก้นโจไบเดนวันนี้ครบเครื่องถัดจากยูเครนแล้วท่านผู้ชมไต้หวันจะตกเป็นเหยื่อสงครามต่อไปจากน้ำลายและมาตรการยั่วยุของอเมริกาประเทศไทยล่ะประเทศไทยถูกทำเนียบขาวกระทรวงต่างประเทศอเมริกากระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าเป็น1ใน5พันธมิตรสำคัญออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกแปลง่ายๆคือยุทธศาสตร์ในการปิดล้อมจีนผมไม่ไว้ใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผมไม่ไว้ใจนายดอนปรมัตถ์วินัยตลอดจนยายพรพิมล กาญจนลักษณ์หรือชื่อเล่นชื่อพอลีนที่เป็นที่ปรึกษาในดอน3คนนี้กำลังจะนำพาประเทศไทยไปสู่ความพินาศฉิบหายจากการเป็นตัวแทนของอเมริกาในการร่วมต่อต้านจีนด้วยก่อนจบผมจะถามพลเอกประยุทธ์ว่าประเทศจีนกับประเทศรัสเซียเขาทำอะไรให้คุณบ้างที่ทำให้ประเทศไทยเสียหายเขามีแต่รักในหลวงเราเขามีแต่รักชาติไทยแต่เรา กลับเนรคุณเขา